อี พี สาม วิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ค่ะ แล้วก็นี่เป็นคลิปที่สามนะคะ คลิปสอนการบ้านวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ มาก็เป็นหน้าที่สิบนะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องเวลาเข้าห้องน้ำมีสัญลักษณ์มีสัญลักษณ์อะไรบ้าง เมื่อเด็กๆเข้าห้องน้ำนะคะ มันก็จะมีสัญลักษณ์ที่แปะตามผนังนะคะ และเด็กผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าในห้องน้ำมีสัญลักษณ์อะไรบ้าง และเพื่อนๆคิดว่าเราควรปฏิบัติอย่างไรขณะใช้ห้องน้ำนะคะ มาดูภาพที่หนึ่งภาพนี้ค่ะ เป็นเครื่องหมายป้ายเตือนคือห้ามนะคะ เพราะมีขีดทับรูปภาพแบบนี้ค่ะ แสดงว่าเขาบอกว่าห้ามเหยียบบนฝาชักโครก เด็กๆเวลาเด็กๆเข้าห้องน้ำครูอุ้มก็เคยสอนแล้วว่าห้ามทำไมคะ ห้ามเหยียบบนฝาชักโครกใช่ไหมคะ ให้นั่งนะคะ มาดูรูปที่สองค่ะ รูปนี้คือล้างมือทุกครั้งหลังใช้ห้องน้ำนะคะ และรูปสุดท้ายคือ ทิ้งขยะหรือกระดาษชำระลงถังขยะค่ะ ทิ้งที่พื้นได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ แล้วมาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ เขาให้เด็กๆลากเส้นโยงภาพให้สัมพันธ์กัน มาดูรูปนี้ค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้เขายืนทำอะไรอยู่คะ ยืนล้างมือแสดงว่าต้องไปที่ป้ายห้ามเหยียบบนฝาชักโครก หรือว่าล้างมือ หรือว่าทิ้งขยะลงถังคะ ใช่แล้วค่ะ ไปที่ป้ายล้างมือทุกครั้งหลังใช้ห้องน้ำค่ะ โยงเส้นมาแบบนี้เลย ต่อไปดูรูปที่สองค่ะ เด็กคนนี้ทำไมคะ ทิ้งขยะลงบนถังค่ะ แสดงว่าต้องไปที่ป้ายอะไรคะ ป้ายว่า รูปนี้เลยค่ะ ทิ้งขยะลงบนถังขยะนั่นเอง แล้วก็โยงแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปรูปสุดท้าย เด็กผู้ชายคนนี้ทำไมคะ นั่งบน นั่งบนฝาชักโครก หรือฝารองชักโครกนะคะ ก็คือป้ายนี้แสดงว่าเขาไม่ได้เหยียบบนฝาชักโครกนะคะ เด็กๆก็โยงไปเลยค่ะ ง่ายไหมคะ เสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไปค่ะ ค่ะ แล้วเปิดมานะคะ ก็เป็นหน้าที่ สิบเอ็ด ค่ะ เราจะเรียนกันในเรื่อง ขั้นตอนทำความสะอาด เครื่องแต่งกายมีอะไรบ้าง ครูอุ้มก็เคยสอนไปในหน่วยการเรียนรู้แล้วนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้เห็นไหมคะว่าเสื้อเขาเลอะเลย เขาพูดว่าเพื่อนๆครับ เสื้อผ้าของผมสกปรก ผมจะทำอย่างไรให้สะอาด เพื่อนๆช่วยผมด้วยนะครับ มาดูโจทย์นะคะ โจทย์บอกว่าเขียนตัวเลข หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ในช่องสี่เหลี่ยม ตามลำดับขั้นตอน การทำความสะอาดเครื่องแต่งกายค่ะ เรามาดูรูปที่หนึ่งก็คือเสื้อเขาเลอะใช่ไหมคะ เราก็ใส่เลขหนึ่งไปเลยค่ะ เราจะเริ่มจากเสื้อเด็กผู้ชายเขาเลอะนะคะ เมื่อเลอะแล้วเราต้องไปทำอะไรคะ ไปตากเลยหรือว่าใหม่เลยคะ อยู่ๆก็ใหม่ได้เลยไหมเสื้อหายเปื้อนได้เลยไหมคะ ไม่ได้นะคะ แสดงว่าเราต้องไปทำซักนะคะ ช่วยคุณแม่ซักด้วยนะคะลูก ก็ใส่เลขสองและเหตุการณ์ต่อไปนะคะ เมื่อซักเสร็จแล้วก็ไปตากนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เด็กผู้ชายคนนี้น่ารักมากเลย ช่วยคุณแม่ตากเสื้อผ้าด้วยลูก และสุดท้ายเมื่อตากเสร็จแล้วเสื้อผ้าทำไมคะ หายสกปรกหรือยังคะ หายแล้วใหม่เอี่ยมเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ใส่เลขสี่ค่ะ แล้วมาดูโจทย์ในข้อต่อไปนะคะ เขาบอกว่า ฟังข้อความและเขียนวงกลม ล้อมรอบภาพที่เป็นคำตอบค่ะ เด็กผู้หญิงเขาพูดว่า หนูกับแม่ ควรซักผ้าแบบใดที่ประหยัดเวลาและสะดวกค่ะ เด็กๆคิดว่าภาพเอ่อควรซักผ้าแบบใดคะ มาดูภาพที่ภาพแรกคือใช้เครื่องซักผ้า ภาพที่สองคือ ใช้มือซักนะคะ ก็คือไม่ได้ลงเครื่องเนาะซักมือเนาะ ดูสิคะว่าอะไรประหยัดเวลาและสะดวกคะ ใช่แล้วค่ะ สมัยนี้ก็ต้องใช้เครื่องซักผ้าใช่ไหมคะ เด็กๆก็วงกลมล้อมรอบเครื่องซักผ้าค่ะ